อุ้ย พ่อ พ่อเป็นอะไรอ่ะแม่พ่อเป็นอะไรอ่ะ
พี่น้ำวันนี้เราไปไหนเนี่ย
ไปหาพ่อใหญ่แป๊บนึง
อืม
ส่วนมากที่อยู่บ้านเช่าเราเขาทำอาชีพส่วนมากก็จะขับแท็กซี่ขับอะไรอย่างนี้เป็นส่วนใหญ่
เออก็ขับแท็กซี่มา ทำงานอะไรก่อสร้างอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืมซึ่งหนูคิดว่า เขาน่าจะโดนผลกระทบพอสมควรในในช่วงโควิดที่ล็อกดาวน์กันยาวๆเนี่ย น่าจะ ขับกันไม่ได้เลยอะ พ่อมีความเห็นว่าไงในรอบนี้
เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย
อืม
พ่อใหญ่ก็ช่วยกันไปนั่นนะเนี่ย
พ่ออยากช่วยไปเท่าไหร่
ช่วย
ช่วยอะไรไป
ไอ้นั่นเลย เราคิดค่าน้ำอย่างเดียว
อ่ะคิดค่าน้ำอย่างเดียว
เออค่าอันนั้นเราก็
ค่าห้องไม่เก็บ
ค่าห้องไม่ไม่ได้คิด เนี่ย
อืม
มันเราเราเรา นั่นคิดให้ก็เยอะเหมือนกันนะ
เราช่วยเหลือเขาเยอะเหมือนกัน
เออเยอะเหมือนกันไม่ใช่ว่า
เรา support เขาเยอะเหมือนกัน
ไม่ใช่นิดหน่อย
ใช่ก็ดีดีแล้วดีแล้ว แล้วครั้งนี้ตอนที่พ่อออกไปเดินดูบ้านเช่าพ่อว่าไงพ่อมีความเห็นว่าไง
ก็เราจะช่วยไอ้นั่นอ่ะ เรา ซื้อข้าวสารให้เขาอะ
ครับ
มีข้าวสารมั่ง มี ปลากระป๋องหรือ อะไรก็ยังดี
แต่แปลว่าที่พ่ออยากให้หนูกับเพชรออกไปก็คือ อยากให้เอาข้าวสารอาหารแห้งไปเป็นกำลังใจ
เอาข้าวสารเออเอาข้าวสาร ข้าวสารอาหารแห้งมีข้าวสารแล้วก็สอบนึงอะ
ได้
กระสอบเล็กๆที่สอบที่ประมาณ
ได้
สอบ เล็กๆแล้วก็ มี อาหารแห้ง ไปให้ ให้เขาอะ ช่วยเหลือเขา นะเราก็คิดนึกว่าให้แม่ใหญ่เขามา อ๋อแม่อยู่แม่ก็ทำแบบนี้
เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆช่วงโควิดนะแม่นะ พ่อขับรถไม่ได้เลยเหรอ อุ้ย พ่อ พ่อเป็นอะไรอ่ะแม่พ่อเป็นอะไรอ่ะ แม่ สวัสดีค่ะ แม่พ่อเป็นอะไรอ่ะ
เป็นเหมือนยายรอนั่นแหละเป็นเหมือนยายรออะ
เป็นเหมือนแม่เหรอ
ค่ะ
เป็นโพรงจมูก
แต่นี่เป็นในโพรงจมูกไงนี่ไงเจ้าตั้ง
ต้องผ่าเพดาน
ไม่ไม่เป็นไรค่ะแม่ พ่อจะเหนื่อย
แม่แกผอมไหมไหม
โอ้พ่อ พ่อเลย
ต้องต้อง
สู้ๆนะพ่อ
ต้องผ่าเพดานต้องตัด
ต้องค่ะ
ผ่าออกหมดเลยพูดไม่ได้
เพดานออก
เหรอคะ
นี่เห็นไหมเนี่ย
แล้วแล้วแล้วหมอบอกวิธีการรักษาไงคะเหมือนแม่ใหญ่
ก็ ก็ก็
เหมือนแม่ใหญ่นั่นแหละเอ็กซเรย์เข้าคีโมคีโมหมดแล้ว
ทั้ง ทั้งคีโมทั้งฉายแสง
ฉายแสงครบแล้ว เดี๋ยวจะใส่
อืม
เพดานเทียม
ไปทำเพดานเทียม
ไม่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 ถ่ายไม่ถ่ายไม่ถ่ายไม่เอา
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
เพราะว่าแก
หนูเป็นห่วงเพราะ
เลยไม่ได้ไปไหนเลยไง
อืม
ไม่ได้ทำงานลูก
รอบที่แล้วหนูยังแซวเล่นลุงพลอยู่เลย <laughs> แต่ยังเดี๋ยวยังไอ้นี่เหมือนเดิม
แป๊บเดียวเองเนี่ยแป๊บเดียวเอง
โอเค
แม่แกผอม
ใช่แล้วนี่แม่แม่ทำไงถ้าพ่อไม่ได้ออกไป
ไม่ได้ไปไหนทั้งคู่เลยอยู่ในนี่แหละ
หมอร้านหมอนวดก็ปิด
ปิด
ก็ไม่ได้ไปทำงาน
ไม่ได้ไปทำงานไง
รถก็ไม่ได้ขับ
อืม
เออ ก็ช่วยช่วย
ไปไหนก็ไม่ได้ก็เป็นอย่างนี้แหละ
ก็ช่วยช่วยกันไป
อันนี้อันนี้ห้องแม่ห้องแม่ห้องอะไร
ห้องหก
เลขห้องห้องหก
หกเก่า
งั้นเดี๋ยวหนูจะบอกพ่อใหญ่หนูจะไม่ห้องแม่ไม่ต้องจ่ายค่าค่าเช่าบ้านสองสองเดือนนะเดือนนี้กับเดือนหน้าแม่ยังไม่ต้องจ่าย
ค่ะโอ้ขอบคุณค่ะ
อันนี้พ่อ หนู
ดีจังเลย
หนู ขอไว้ให้พ่อให้ให้แม่นะ
ไอ้ไว้ซื้อกับข้าว
ซื้อกับข้าวซื้ออะไรนะพ่อนะ
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณ
หนูเป็นกำลังใจให้จริงตกใจมากพ่อเมื่อกี้มองประดับ
จ้า
ตกใจมาก
ก็กินอาหารทางสายยางอ่ะลูกเพราะเพราะมันกลืนไม่ได้ไง
ใช่สายสายยางไงต้องซื้อทุกอย่าง
พ่อต้องอดทนนะ หนูเป็นกำลังใจสู้ๆสุดยอด
สู้ๆลูกสู้ๆ
นักสู้สุดยอดสุดยอด
ให้ร่ำร่ำรวยๆนะ
ขอบคุณค่ะ
ก้าวหน้าในการงานเลยจะรุ่งเรือง
แม่แม่กลัวหนูไหมแม่ไม่กลัวหนูงั้นหนูขอกอดเป็นกำลังใจหน่อย
กลัวทำไมล่ะเออ
จ้า
เก่งจังเลย
หนูเดี๋ยวหนูจะคอย support เดี๋ยวจะออกมาดูเรื่อยๆนะ
ค่ะ
มีอะไรบอกหนูได้
ดีจังเลยใจดีจังเลยลูกน้ำเอ้ย
ค่ะ ค่ะ